ท่านผู้ชมคะมาตรการพยายามจัดการกับพวกบัญชีม้าตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาที่ว่าจะต้องมีคนมาร่วมรับผิดชอบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ระหว่างการกำหนดชัดเจนว่าบรรดาผู้ให้บริการเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วถ้าไม่ทำแบบนี้ต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่เบื้องต้นเห็นความเคลื่อนไหวแล้วนะคะแบงก์ชาติแถลงค่ะยกระดับการจัดการกับบัญชีม้ามีผลทันทีพรุ่งนี้เลยก็คือคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยจะไม่สามารถโอนเงินเข้าและออกได้ วันนี้แถลงโดยคุณรุ่งมลิกามาศค่ะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าแบงก์ชาติมีการยกระดับมาตรการเชิงป้องกันเพิ่มความเข้มข้นและขยายผลการจัดการบัญชีม้าต้องสงสัย มีสามด้านด้วยกันนะคะเขามีตัวย่อออกมากขคกก็คือกวาดล้าง ขก็คือเข้มข้นคก็คือครอบคลุมค่ะคือกวาดเกาะกวาดล้างนี่เขาบอกกวาดม้ามากขึ้นจะกวาดล้างม้าให้มากขึ้นขอเข้มข้นก็คือจะมีการปฏิบัติที่เข้มข้นมากขึ้นและคอครอบคลุมก็คือขยายวงกว้างมากขึ้นหมายถึงจะแชร์ข้อมูลม้าเพิ่มในแวดวงธนาคารด้วยกันรวมไปถึงม้าสีน้ำตาลก็คือมันมีม้าดำที่ชัดเจนแล้วเนาะม้าดำแบบปปงแจ้งข้อมูลมาอันนี้ดำปี
อืม
ม้าเทาก็คือมีผู้เสียหายแล้วแบ่งออกเป็นผู้เสียหายแจ้งความแล้วเป็นเทาเข้มผู้เสียหายยังไม่แจ้งความเป็นเทาอ่อน แต่ตอนนี้จะมีม้าน้ำตาลด้วยนะคะม้าน้ำตาลหมายถึงว่ายังไม่มีผู้เสียหายแต่ ธนาคารรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะถ้าธนาคารมั่นใจเพียงพอว่าจะแจ้งตำรวจได้จะเป็นม้าน้ำตาลเข้มถ้าม้าน้ำตาลอ่อนคือธนาคารสงสัยแบบนี้ค่ะก็จะมีการแชร์ข้อมูลระหว่างกันมากขึ้นส่วน มาตรการที่จะเห็นผลเป็นรูปธรรมท่านผู้ชมคะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะทุกสถาบันการเงินห้ามทำธุรกรรมให้ก็คือห้ามโอนเงินเข้าบัญชีต้องสงสัยค่ะสมมุติมีคำสั่งโอนเงินไปบัญชีที่สงสัยว่าเป็นบัญชีม้าโอนเข้าไม่ได้นะคะแล้วธนาคารจะแจ้งเตือนไปยังคนที่ใช้บริการทางการเงินด้วยว่าบัญชีที่คุณกำลังจะโอนเนี่ยเสี่ยงเป็นมิจฉาชีพนะ แล้วเรื่องแชร์ข้อมูลบัญชีม้าก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะสามารถแชร์ข้อมูลระหว่างกันได้มากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งเขาจะสังเกตเลยว่ามีบัญชีไหนที่พฤติกรรมโอนไปคริปโตประจำ
อื
พวกนี้น่าสงสัยค่ะอย่างเช่นว่าเงินเข้าบัญชีปุ๊บ
ม
โอนไปคริปโตปั๊บอย่างเงี้ยอาจต้องสงสัยนะนำไปสู่การสั่งระงับห้ามโอนเงินออกได้เพราะเราก็ทราบกันดีนะคะว่าพวกมิจฉาชีพพวก call center เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีการโอนออกไปคริปโตอย่างรวดเร็วว่องไวแล้วมันจะทำให้ตามได้ยากนะคะ
ครับ
หรือการเปิดบัญชีใหม่ก็จะยากขึ้นค่ะถ้าธนาคารมองว่าธุรกรรมการเปิดบัญชีไหนไม่ชัดเจนอาจจะไม่อนุญาตให้เปิดบัญชีหรืออาจจะกำหนดเงื่อนไขในการทำธุรกรรมผ่านบัญชีอาจจะไม่อนุญาตให้ใช้บัญชีได้ตั้งแต่วันแรกอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเปิดได้นะแต่สมมติสงสัยคนนี้
อืม ครับ
งั้นเปิดไปแต่ ช่วงแรกห้ามใช้เอออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนี่คือเดี๋ยวจะเริ่มเลยค่ะมาตรการต่างๆจะทยอยเริ่มก็แน่นอนท่านผู้ชมคะมันสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ที่ออกมาพรกอาชญากรรมออนไลน์ที่ผ่านไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วกำลังจะมีผลบังคับใช้เร็วๆนี้ซึ่งตัวกฎหมายใหม่เนี่ยท่านผู้ชมคะมันจะกำหนดให้บรรดาหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคารผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือเรียกง่ายๆว่าพวกค่ายมือถืออินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงประชาชนผู้ใช้บริการด้วยนะจะต้องมีการรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทีนี้วันนี้แบงก์ชาติเนาะแบงก์ชาติคือกำกับดูแลธนาคารแบงก์ชาติก็บอกว่าในส่วนของแบงก์ชาติเองก็กำลังจะมีประกาศกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบที่แบงก์หรือธนาคารต้องปฏิบัติเร็วๆนี้
ครับ
ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายที่ว่า ถ้าหากว่าบรรดาธนาคารไม่ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเหล่านี้นะที่แบงก์ชาติกำหนด อันเนี้ยคุณต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหาย
อืม
แต่แบงก์ชาติก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแก้ไขปัญหาภัยทุจริตทางการเงินให้ได้อย่างยั่งยืนก็คือทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเนาะธนาคารด้วยผู้ให้บริการค่ายมือถือด้วยรวมไปถึงประชาชนผู้ใช้บริการด้วยค่ะ
ครับเอาปิด